สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่แม่มาที่เจฟเฟอร์ค่ะที่ terminal twenty-one นะคะ
อืมไม่น่าอาจารย์ถ่ายได้ตลอดเป๊ะๆเลย
เรามากัน ห้า คนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรากินอะไรกันบ้างนะคะจานแรกของแม่แม่เลยนี้นะคะ เป็น ไก่ซอสส้มกับปลาทอดนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นี่นี่อ่ะส้มตำซากส้มตำที่อร่อยมากแล้วหมดไปแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นซุปผักโขมค่ะ เมนูต่อไปนะคะเป็นของนุกนิก
ได้นะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ไก่ ไก่เจฟเฟอร์กับปลาย่าง สุขภาพสุขภาพ
สุขภาพมากๆ ต่อไปนะคะเป็นของอาจารย์ค่ะ
จัดหนักค่ะไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
จัด
แต่รู้ว่าอยากกินอันเนี้ยก็เลยเอาอันนี้แหละ
ต่อไปนะคะพี่แหม่มนั่นเอง
เป็นแฮมค่ะ แล้วก็ซอสส้มอะไรนี่แหละ น่าจะอร่อยนะ
มันจะอุ่นหมดแล้วป่ะนะวันนั้น
ใช่อันนี้แฮมอร่อยมากค่ะ
เดี๋ยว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  มะนาวไม่มี
ต่อไปพี่แป๊ะนะคะ
เขาไม่ให้แล้ว
ไก่ย่างเจฟเฟอร์กับปลาทอดคร
มะนาวให้อัน
นี
ับอร่อย
เดียว
่
บีบให้เราหรือเปล่าวะ
แต่ละคนจัดหนักกันทั้งนั้นเลย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ ส่วนรสชาติก็อร่อย วันนี้เรามาทำอะไร มาที่ อ๋อเมื่อกี้ไป
มาเสียเงิน
ออเรียนไทยนะคะ ไปรับตั๋วมานะคะ ตอนนี้ได้เวลาไป
ทุกคนเสียเงินครึ่งหมื่นแล้ว
รับประทานอาหารกันแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ